เทศบาลนครเชียงใหม่สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเทศบาลพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเทพมณเฑียรค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อควรปฏิบัติก่อนขึ้นนมัสการองค์เทพค่ะ มีอะไรกันบ้างลองดูนะคะ
เชียงใหม่เป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ศาสนา วัฒนธรรม อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมาอย่างยาวนานครับ วัดเทพมณเฑียรเป็นเทวสถานของอินเดียฝ่ายเหนือ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนิกชนชาวฮินดูพราหมณ์ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนรัตนโกสินทร์เยื้องกับสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ ภายในประกอบไปด้วยเทวรูปต่างๆ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูพราหมณ์ครับ มีปูนปั้น งานศิลปะที่ตกแต่งภายในอาคารอย่างสวยงาม มีความสงบ เหมาะแก่การกราบสักการะบูชาและขอพรอย่างมากครับ
หากท่านใดที่มีความสนใจและอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมกับนมัสการ สามารถมาได้ทุกวันในเวลา 6:30 ถึงเที่ยงค่ะ และอีกครั้งในเวลาบ่าย 3ถึงทุ่มครึ่งค่ะสำหรับวันนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ ต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเทศบาลพาเที่ยวจะพาไปที่ไหน ต้องติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ